Oh no จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนายมาตลอดผู้นี้ โดนศาลสั่งจำคุกยาวนานเป็นเวลา 5 ปี ข้อหากรีด ใส่หน้าเด็กน้อยอย่างรุนแรงหลังจากที่เขาเล่นเกมแพ้ ถึงแม้ว่าอนาคตจะดับแต่ชีวิตกำลังเริ่มต้นขึ้นใหม่ในบ้านหลังที่สองของผม Prison Pump ดูจากสภาพผมในตอนนี้ ผมไม่น่าจะสามารถเอาชีวิตรอดในบ้านหลังนี้ได้เกิน 3 วัน Look at me now จากยูทูบเบอร์ชื่อดังตอนนี้ผมกลายเป็นไอ้ขี้คุกเรียบร้อย ผมว่าผมจำเป็นที่จะต้องมีพรรคพวกว่ะ แต่การที่คุณจะมีพรรคพวกได้ คุณจำเป็นที่จะต้องเป็นที่ยอมรับก่อน เดี๋ยวโชว์ skill ความน่าเกรงขามระดับ 100% ให้ดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอ่ะ ยิ้มแบบนี้เก๋าเหรอวะ รู้ไหมอยู่นอกคุกกูเป็นใครไอ้นี่ อย่าซีเล็งเดี๋ยวซูลิง พวกมึงมาเจอกับกูดีกว่ากูให้เลย 4 คนอ่ะมาเลย ต่อให้ลุมเลยอะต่อให้ลุมเลย 3 2 1เจอกู กูบอกเลยนอกคุกอ่ะ กูเด่นดังมากในเรื่องมวยไทย แย่แล้วคุณผู้ชมกลัวที่ตาย แย่แล้ว
หนมนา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 
โอเคพี่ครับผมขอโทษผมไม่ซ่าแล้ว บ้าที่สุด เฮ้ย เดี๋ยวขอฝึกตัวก่อนนะมึง ไว้วันหนึ่งฉันจะจัดการพวกแกทั้งหมดนั่นแหละ อะไรวะเนี่ยเกมนี้คุณผู้ชมครับ มี stamina ด้วยคุณต้องกดคลิกนะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะ gain power โอ้ ถ้าสมมุติว่าผมใช้ stamina จนหมดเลยมันจะเกิดอะไรขึ้น หมดลม oh my god ฝึกหนักไปหน่อย กูเป็นลมเลย เฮ้ย ผมจะต้องฝึกแขนตรงนี้ด้วยว่ะ ฝึกแขนกำลังแขนคุณผู้ชม ดูกล้ามแขนของผมนี่สิเหมือนกับแขนของกูในชีวิต เหมือนกับแขนกูในชีวิตจริงเลยไร้เรี่ยวแรง นี่แขนคนหรือกิ่งไม้แห้ง โอ้เชฟครับผมหิวข้าวมากเลย โอ้เชฟใจเกเรกอร์ดอนสแลมเซ่ oh my god กอร์ดอนสแลมเซ่ ผมขอข้าว โอ้ว้าว ได้ข้าวมาแค่1ชิ้นเนี่ยนะคุณผู้ชมครับเอาละนั่งกินข้าวก่อนเลย นี่มึงกินข้าวเหรอเนี่ย รอก่อนเถอะ นี่ผมเพิ่ม max stamina มาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะต้อง train ด้านกำลังขาด้วย ฮึบ sit up จัดไปเลยทำท่า squat นะคุณผู้ชมครับ squat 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 โอ้ยจะเป็นลมอีกแล้วจะเป็นลมโอ้โอ้ขาอ่อน กล้ามเนื้ออักเสบเอาละอันนี้ผมจะต้องtrain นะครับ อกก่อนนะนี่นี่นี่ตรงกล้ามอกตรงนี้ train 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 คุณผู้ชมตัวกูมันโคตรอ่อนแอเลยว่ะแล้วเกมนี้ผมจะหาเงินจากไหนวะเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูผมเริ่มมีกล้ามแล้วเว้ยดูกล้ามหลังเดี๋ยวผมอาจจะสามารถสู้กับเจ้าหมอนี่ได้ก่อน Top Dog Tray เดี๋ยวมึงเจอกูดีกว่า มา โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว 1v4 เหรอวะเดี๋ยวมึงเจอกูปบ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  ดูเหมือนว่ากูมันจะแพ้ เฮ้ยกูมันจะแพ้แล้ว no เอ้ยยังไม่แพ้ยังไม่แพ้โอเคแพ้ทำไมตัวกูเจ็บไม่จำวะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมึงเจอกูกูขอ gain muscle แบบคูณ2ก่อนเดี๋ยวมึงรอกูเดี๋ยวมึงรอพวกมึงอ่ะเดี๋ยวเจอกูกูไปเติมคูณ2มาแล้วอย่าซีเล็งเดี๋ยวซูลิง แล้วนี่มึงเป็นอะไรวะเนี่ยเอ้ยขาดสารอาหารคุณผู้ชมครับ สารอาหารมันไม่พอหรือไงเนี่ยทำไมตัวกูมันกากขนาดนี้จะเป็นลมอีกแล้วเป็นลมไปเลย เดี๋ยวผมต้อง train ตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมผมจำเป็นที่จะต้องมีกล้ามเนื้อนะครับ F หรือว่ากล้ามท้องนั่นเอง six pack แป๊บนึงนะผมเปลี่ยนไปเป็นแบบ20โลแล้วใช่ไหมโอเค รู้สึกว่ามันเพิ่มให้ผมเยอะกว่าเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับบวกทีละ4จากปกติน่าจะบวกทีละ1โอเคคราวนี้เป็น30โลละผมจะทำตรงนี้ให้มันเต็มเลยนะตัวละครผมจะต้องมีซิกแพคดูนี่คุณผู้ชมไม่มีอกไม่มีอะไรมีแต่ซิกแพค ไอ้เวร เฮ้ยดู look at me now ผมมีซิกแพคแล้วไม่ไหวแล้ว ผมอยากจะได้ข้าว ขอกินข้าวหน่อยได้ไหม มันเพิ่มที่เท่าไหร่เองเนี่ยผมอยากจะมี stamina เยอะๆนะครับตัวผมมันอ่อนแอมากๆเลยดู stamina คุณผู้ชม stamina กู แม่งเพิ่มอยู่แค่นี้ ไม่ได้ช่วยหาอะไรกูเลย ตัวเราแค่แบกเจล <laughs> ลดไข้ แค่นี้กูก็จะตายห่าแล้ว แค่นิดเดียวเพื่อนแค่นิดเดียวตอนนี้ขานายมีก้าวแล้วนายมาตลอดจัดไป ถึง100ละ เราเล่นอันนี้ต่อคุณผู้ชมครับเอาให้มันถึง100ทุกอันฮ่าฮ่า look at me now ตอนนี้ผมอยู่ในร่างสุด perfect form ร่างนี้แหละจะเป็นร่างที่ผมสามารถไปไล่ PVP กับคนทุกคนได้เดี๋ยวมึงเจอกูเอ้า เดี๋ยวไฟด้วยเดี๋ยวไฟด้วยมาเลย 1v4 เริ่มได้ป๊อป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 โอ้แม่งโคตรเก่งโอ้ว้าวมึงเจอกู เต้นโชว์เลยเต้นโชว์นี่เต้นเบรกแดนซ์ กลายเป็นศพเบรกแดนซ์ไปแล้ว
ไม่เลวเลยนี่สำหรับชัยชนะแรกของแก แต่ว่า แก๊งอื่นอาจจะไม่ง่ายเหมือนกับแก๊งนี้หรอกนะ
Shut up Iron Mike นายมาตัวตัวกับฉันดีกว่า แล้วนี่อะไรเนี่ย Gear give you extra fight power Oh really คนแก่จริงเหรอ ว้าว จัดไปเลย เฮ้ย นี่มันการสุ่มแบบ RNG Oh my god use luck now เฮ้ย ผมอยากจะใช้ luck ได้ไหมวะ Yes โลเลย กูได้อะไรมาวะเนี่ย ได้ดินสอมาเอาไว้จิ้มคอใครวะ1 ใน 5นี่มันทุเรศมาก แป๊บนึงโอเคผมได้สนับมือมา สนับมือมัน1 ใน 14อะ Oh my god อีก2ครั้งสุดท้าย God my god ครั้งเดียว ผมต้องใส่อันนี้นะครับใส่อันนี้ได้ไหม ไม่มันสามารถ equip ได้ทีละ1 item เองเหรอวะโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวผมเติมซื้อนะครับสามารถใส่ได้3 item เดี๋ยวมึงเจอกู นี่เป็นไงล่ะใส่ทุกอย่าง <laughs> เฮ้ใส่ทุกอย่างเลยไหนไหนไหนพวกมึง The Snitch เหรอวะ มึงมาเจอกู The Rats ก็มาว่ะ Snitch เพื่อนเหรอมึงนะชอบ Snitch เพื่อนกูใช้1สอแทงแม่งเลยเป็นไงล่ะฮะเต้นโชว์1ที เอาจริงเจ้าพวกนี้ถือว่ากากนะครับและพวกแก๊งนี้ถือว่าโหดไหมวะ เอลเจเฟ่ มึงมาเจอกูไอเอลเจเฟ่ไฟแม่งเลย ผมว่าผมพร้อมว่ะ มึงมาเจอกู ผมพร้อมไฟปับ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 โอเคโอเคโอเคดูเหมือนว่านี่น่าจะเป็นปัญหาแล้วคุณผู้ชมครับ ดูเหมือนว่านี่น่าจะเป็นปัญหาแล้วพี่ครับผมขอโทษพี่ผมขอโทษ เดี๋ยวก่อนเถอะมึงผมขออนุญาตปลดล็อกร่างทองของผมก่อนผมต้องทำการ rebirth นะครับเพื่อที่ผมจะเก็บแต้มได้ง่ายกว่าเดิมบ้าเอ้ย ทำไมชีวิตฉันมันเหมือนนับหนึ่งใหม่ฟะดูดิ energy ก็มีน้อยแบบน้อยชิบหายผมจำเป็นที่จะต้องมีค่า power ตรงนี้เยอะๆนะครับค่าน้ำหนักตัวผมมันมีน้อยไปว่ะ ผมจะพยายามทำให้มันถึงไอ การจุติรอบที่2ซึ่งเอาจริงๆดูแล้วแม่งไม่น่าไหวกว่าจะรี stamina ตรงนี้นานมากๆนี่ขนาดผมแบบใช้คูณ2แล้ว gain workout เนี่ย คูณ2เนี่ยดูมันแม่งจะไม่ไหวแล้วแม่งมันจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ยงั้นมึงเป็นลมไปเลยไปประมาณนี้ผมสามารถกินข้าวได้เยอะกว่าเดิมไหมเดี๋ยวลองดู no กินได้แบบ1ชิ้นเอง เอาจริงนะผมว่าผมควรที่จะไปหาเงินก่อนนี่รอยสักอะไรของมึงว่าแม่งรอยสักไอติมอยู่บนหน้า เจอกู easy เฮ้ยหรือว่าผมเข้าใจผิดวะจริงๆผมต้องให้ทิปเขาผมถึงจะแบบเพิ่มขนาดที่ผมนั้นจะได้เนื้อเฮ้ยผมว่าใช่ว่ะผมขอโทษผมเข้าใจผิดนี่นะครับผมให้ทิปกอร์ดอนแลมมี่เขาเยอะๆแล้วกอร์ดอนสแลมมี่โอ้ใช่จริงๆด้วยไอเราก็นึกว่าต้องไปแบบออกกำลังกายให้มันตัวใหญ่ๆก่อนมันถึงจะกินได้เยอะๆกระเพาะจะได้ใหญ่ๆไง พอมี stamina เพิ่มมากขึ้นเราก็เล่นง่ายกว่าเดิมกูล้อเล่นแย่เหมือนเดิมเลย
2 hours later.
นี่คุณผู้ชมผมมีอะไรจะโชว์คุณด้วยผมหมดความอดทนนะครับกับเกมเกมนี้ผมไปฟาร์มค่า stamina มาจนถึง200เลยนะครับนั่งแดกแบบ10นาทีจนมีค่า stamina 200คราวนี้ผมจะได้แบบมึงจะได้ไม่เหนื่อยง่ายๆแล้วโอเคพอเราเนี่ยครับผมฟาร์มค่า stamina ไปจนถึงระดับหนึ่งเกมมันจะเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะมาก ดู เห็นไหมแทบจะไม่ลดเลยเว้ยคือตะกี้มีค่า stamina น้อยไงแม่งเล่นยากชิบหายแป๊บๆก็หมดแรงแป๊บๆก็หมดแรง เจอแบบนี้เข้าไปโอ้โหแค่ one take ผมสามารถที่จะแบบจุติใหม่ได้เลยนะเอาจริงๆเรียบร้อยโอ้ใช้เวลาในการรีนานมากเดี๋ยวจะต้องเจอกับฉัน การฝึกตัวระดับ ultimate เรียบร้อยเต็ม ไหนมาใหม่ดิพวกมึงทั้งสามกูอะอัพจนเต็ม100หมดละ เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้ผมทอง บอกเลย ให้เลย นะให้ทั้งสามเลยปับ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 โอ้คนสุดท้ายเอาเรื่อง เตะกระเด็นกระดอน ดูดูดูเจ้าหมอนั้นยังเบรกแดนซ์อยู่เลย เอลเจฟี่นี่แหละ
หนมน้าหนมน้า
ตะกี้ผมสู้พวกเขาไม่ได้นะครับ แต่คราวนี้ผมคิดว่าผมสู้ได้ เฮ้ยหรือว่าบางทีผมอาจจะต้องเปลี่ยนอาวุธ no บางทีอาจจะสู้ไม่ได้ด้วยซ้ำดูดิแม่งไม่ขึ้นเลยแย่แล้วกูโดนลุมคุณผู้ชม ขอร้องอย่าทำแบบนี้กูโดนเตะก้านคอหักฝากเอาไว้ก่อน พวกแก ฉันจะต้องหาอาวุธแบบใหม่ แล้วทำไมกูได้แต่แบบของกากๆวะนั่นน่ะ ผมต้องสุ่มกี่ครั้งกี่รอบผมถึงจะได้ของใหม่อาวุธใหม่ที่มันเพิ่ม damage ให้ผมเยอะๆวะ ดูดิ Look at that มันเสียดายเงินอ่ะแบบเสียดายเงินชิบหายเลยแทนที่ผมนั้นจะเอาเงินไปทำอย่างเงิน yes โอเคของสีฟ้าเพิ่งจะออกนะครับสีฟ้ามันเป็น1ในหลักร้อยไหมโอ้ไม่อันนี้1ใน55แม่งเอ้ยเอ้า Lucky Luke มันมีเจ้าหมอนี่ด้วยเหรอคุณผู้ชมผมสามารถขายของที่มันแบบ duplicate ทั้งหมดได้นะครับขายหมดเลยแล้วเราจะได้ค่า luck ตรงนี้มาผมมองว่าถ้าเราได้ค่า luck ตรงนี้มานะครับผมจะสามารถเปิดของได้ดีกว่าเดิม ใช้ luck ไหม yes ผมใช้ เฮ้ยแม่งมันใช้หมดนี่ oh no
One week later.
กลับมาอีกครั้ง พลังเกือบหมื่นผมว่ามันต้องสู้ได้แล้วแหละ
หนมน้าหนมน้า
ขอร้องเจ้าพวกแก๊งเม็กซิโกพวกนี้ จัดไปเตะตุบตับตุบตับตุบตับโอ้ my god เอาไม่ลงคุณผู้ชมแม่งแม้แต่คนที่สองคุณยังเอาไม่ลงเลยแล้วอย่างนั้นแก๊งใหญ่ผมจะต่อสู้มาได้ยังไงวะ เฮ้ย
หนมน้า
Oh my god เสียใจด้วยเจ้าเด็กใหม่ที่ฉันไม่สามารถที่จะช่วยนายได้จริงๆแต่ก่อนจะออกจากเกมนี้ถึงแม้ว่าผมจะสู้เจ้าพวกนั้นไม่ได้แต่อย่างน้อยๆผมก็สามารถปลดล็อก Shiny Skin Look at me now ดูร่างกายที่แสนสวยงามของผมนี่ผมไปอาบแดดมาตลอด 3 วันนะครับและนี่เป็นผลลัพธ์ที่ได้ผิวสวยใช่สู้คนอื่นได้ไหมไม่ฝากไว้ก่อนเจ้าพวกแบกปูนทั้งหลายรอวันที่ฉันแข็งแกร่งมากกว่านี้ฉันจะกลับมาอีกรอบถือว่าเป็นเกมที่ดีนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมควรที่จะมาลองเล่นถ้าเกิดใครมาลองเล่นแล้วอย่าลืมที่จะแก้แค้นไอ้พวกแก๊งแบกปูนให้ผมด้วย